ตาตา
สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมา
นี่ลูกเขาอยู่นี่
รู้จักการทำงานของบอดี้การ์ด บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นบอดี้การ์ด เดินนำหน้าออกมาแล้วนะครับ ทางซ้ายมือที่เดินมาเป็นโป่งนะครับ ก่อนหน้านี้มีแม่หางดำ กับลูกน้อย มา survey เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับโขงออกมาแล้วนะครับ ตัวที่เป็นตัวนำเมื่อสักครู่คนละตัวกับแม่หางดำนะครับ แม่หางดำที่เป็นบอดี้การ์ดให้กับน้องเวหา นี่ครับส่งเข้า มาอยู่ที่โป่งจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ถือว่าปลอดภัย จริงๆยังมีของที่เหลือนะครับ นี่ครับ คุณแม่บอดี้การ์ดของเรา เดินย้อนกลับนะครับ
จ๋าช่วยมองไอ้ GoPro พี่พี่เปิด GoPro ยัง
เรา ได้ยินเสียงหักกิ่งไม้ทางขวามือนะครับ มายืนรอแบบนี้นะครับ เราเข้าใจว่าช้างอีกชุดหนึ่งน่าจะ ไม่กล้าข้ามถนนนะครับ จึงให้แม่พังบอดี้การ์ดของเรา ออกมารับนะครับ
ตาตานิ่งๆ
นี่มาแล้วครับกี่ตัวครับ
นี่ลูกเขาอยู่นี่
นี่มีตัวน้องวิ่งด้วยนะครับ เห็นชัดเจนว่าเขาค่อนข้างจะกังวลที่จะข้ามถนนนะครับ
ไม่ลูกเขายังไม่ออกมา
นี่เดินไปที่โป่งนะครับ ไปส่งสองตัวเมื่อสักครู่เสร็จ ก็เดินมาอีกรอบนะครับ ดูว่ารอบนี้จะไปไหน เดินเข้าไปในป่านะครับ แบบนี้คือเดินเข้าป่านะครับ จริงๆด้วยครับ เดินเข้าป่าแล้วนะครับ เราได้ยินเสียงหักกิ่งไม้ด้านในอยู่นะครับ น่าจะยืนยันได้ว่ายังออกมาไม่หมด นี่ครับ นำออกมาแล้วนะครับ ภาพนี้เราถ่ายต่อเนื่องกันนะครับ ไม่ได้ตัดต่อบอกเล่าเป็นเรื่องราว เพื่อสร้างเรื่องราวนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ สังเกตกับบรรยากาศก็ได้นะครับ สภาพแวดล้อมตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ อากาศสลัวสลัวมากเพราะฝนตกนะครับ
น่าจะมีคนห้าม โอเคของมาแล้ว
นี่มาแล้วครับ พรรคพวกที่ออกไปรับนะครับ รอบนี้กี่ตัวครับ มีสองตัวนะครับ สองตัวเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นะครับ หมดไหมครับ น่าจะหมดนะครับ แต่ดูตัวบอดี้การ์ดของเรายังลังเล
ตัวอื่นกำลังออก
เหมือนกับว่ายังนี่ครับยังไม่หมดนะครับ
ก็ตอนที่มันร้องไล่เรา
แสดงว่าเข้ามารับอีกสามตัวนะครับ นี่ข้ามถนนไปแล้วครับ จะหมดหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะมืดแล้วเราต้องออกนอกพื้นที่นะครับ มืดกว่านี้กล้องล้องเราก็จะถ่ายไม่ได้แล้ว หวังว่าแม่บอดี้การ์ดจะทำหน้าที่ได้อย่างดี สวัสดีครับ